เล็กเก้เล็กเก้ ความสามารถของอาจารย์ สมบัติ สิมหล้าว่าได้มีแค่เป่าแคนอย่างเดียว เฮ็ดเสียงอีหยังก็คือ เคยได้ยินเสียงหมากัดกันบ่ หมาสองตัวมันเห่า
<laughs> ครับอันนี้อัดออกมาเนี่ย
เอาสองตัวเอาสองตัวบันทึกเทปด้วยผมบันทึกซีดีอยู่ตอนเนี้ยอ่ะ
โอเคโอเค เอามาสองตัวเนาะ
มาสองตัวมาสองตัว
โอเคคือแค่ไปไปเนี่ย
เออถือแคนถือแคนถือแคน อ่ะถือ
คือหมานี่สองตัวเลยตัวหนึ่งเห่าก็ล่ะเห่ากันน่ะล่ะ
อ่ะ
อันนี้เทียบเสียงนะครับเดี๋ยว
เทียบเสียงเทียบเสียง
เทียบเสียงหมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ โอ้โห หมาหมาถึงไงแม่นวะ
มาถึงไงครับผมกับผม
อ๋อบัดนี้หมากัดกันได้ป่ะเนี่ย
กันกันนี่มีปั้นเขาปั้นเดียวครับที่หมาสี่ตัวครับผม
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาดูก่อน นี่แหละครับผมครับ
<laughs> มากัดญาติกันเข้ากันมันเถอะ
ครับแม่แหละครับผม
อืม ปนีน แม้แต่เสียงหมาก็เฮ็ดได้
ครับ
เสียงเครื่องวิทยาศาสตร์เครื่องเสียงเครื่องไฟฟ้าเราก็เฮ็ดคือเด้
ครับผม
เคยได้ยินเจ้าเทื่อนึงว่าเราเฮ็ดเสียงกบใส่ฟ้าใส่ไม้ไหม
เออวันนี้เสียบปลั๊กครับผมเรียกว่าครับผม
อ่า
เสียบปลั๊กถูบัดนี้ขี้กบก็เขียงมันมันแตกต่างกันเนี่ย
โอ้
มีกี่ข้าเคียง
ขี่ขาขี่ขา
กี่ข้าเคียงมาที่นี่ถือแป้นดีๆได้พี่มาเนี่ยเป็นลงเดือยครับที่แตกต่างกันเนี่ย
เออ อ่า แปดแกน
แป้นแกน ที่ผมมีขี้กบข้าเลยครับ
เออ
เสียบปลั๊ก นี่แหละครับผมครับผม
อ๋อ
มันแตกต่างกัน ครับ
ยังมีเด็ดกว่านี้เดี๋ยวไปตามฟังบนเวทีกันแล้ว